สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกกำลังถ่ายเพื่อนทำอวนอยู่ เพื่อนกำลังเก็บอวนทำอวนอยู่ ของเราก็หาอยู่แต่มันไม่มีปลาเลยพี่น้องเลย ปลาหายากเมื่อวานก็ออกมาไม่ได้สักตัว วันนี้ดูก่อนเพื่อนจะได้หรือเปล่า รอเพื่อนมีปลูมีปลาหรือเปล่า นกกระลิกกำลังนอนอยู่นกกระลิกกำลังนอนอยู่ นกนางนวลก็มาก นวลนางนางนวล นวลนางนางนวลนวลนางนวลนางนวล นางนวลมันกินปลานางนวลมันกินปลาใครเลย จับปลากำลังลิกแล้วเราลิกขึ้นมานี่ก็ปลดห่วงนี่ก็ปลดห่วง มีคนไปนั่งอยู่ท้ายหัวเรือดูเสื้อแดงนั่นปลดห่วงอยู่ กว่าจะได้กินนะพี่น้องเอ้ยใช้เวลาไปชั่วโมงสองชั่วโมงไปชั่วโมงกว่าถึงได้เอาอวนขึ้นมา มา เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง นางนวลไปเจาะปลาอยู่ที่ผู้หัวเรือด้วย วันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆปางจะลูดตามอวนตามอวน นี่เราคอยตวัดเก็บอวนพับไปพับมา ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วไม่นานแล้ว นี่จะเสร็จแล้ว ดูปลา ดูปลาไปตกเบ็ดจะได้ปลาหรือเปล่า อวนมันเบี้ยวอวนมันบิด <laughs> ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้ครับอวนเสร็จแล้วก็ช่องทำมาหาแดกเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ